สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bedtime Stories หรือว่าเรื่องเล่าก่อนนอน ที่จะทำให้คุณนอนไม่หลับ ในช่วงเรื่องเล่าสยองขวัญกับเรื่อง The Living History Project หรือโปรเจกต์ประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต หนึ่งในสิ่งที่ฉันชอบน้อยที่สุดสำหรับเป็นครูสอนประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมต้นคือ มอบหมายโปรเจกต์ประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตที่ไร้สาระตอนท้ายเทอมของทุกปีให้แก่นักเรียน โดยเด็กๆจะต้องนั่งคุยกับคุณปู่ คุณย่า คุณตาหรือคุณยาย และอัดวิดีโอ อัดเสียง หรือเขียนเรียงความจากความทรงจำเก่าๆของพวกเขา ฉันได้สอนมาแล้วเป็นเวลา 17 ปี และเมื่อถึงเวลาตรวจงาน ฉันคิดว่าคงจะได้โปรเจกต์ที่ทื่อๆ น่าเบื่อ ถ้ามันไม่น่าเบื่อกว่าปกตินะ เพราะห้องเรียนนี้ไม่ได้หัวดีเป็นพิเศษ ฉันกลับบ้านและเทไวน์ใส่แก้ว เตรียมตัวสำหรับค่ำคืนที่ยาวนานของเรื่อง ฉันมีกางเกงแค่2ตัวตอนอายุเท่าแก หรือพี่ชายของฉันถูกตีด้วยหนังสือพิมพ์จากการที่ตีเบสบอลข้ามไปโดนสวนเพื่อนบ้าน และแน่นอน โปรเจกต์พวกนี้มีแต่งสีตีไข่ด้วยความ innocent ของเด็กๆ หรือว่าความคิดโบราณที่จะทำให้คุณหัวเราะเลยแหละ และตอนนี้ถึงคิวตรวจงานของเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าโอลิเวีย เธอเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ท้วม เงียบ ไม่ค่อยพูด และมักจะได้อันดับกลางๆของชั้นเรียน ฉันคิดว่าโปรเจกต์ของเธอคงทั่วๆไปเหมือนเธอแหละ นั่นคงเป็นสาเหตุที่ทำไมฉันถึงได้หงุดหงิดและประหลาดใจกับสิ่งที่ได้เห็นในคืนนี้ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม โอลิเวียได้ส่งโปรเจกต์ด้วยแผ่นซีดี2แผ่น ฉันจึงเริ่มด้วยแผ่นที่เขียนว่าการสัมภาษณ์ หน้าจอของฉันกระตุก2ครั้ง ก่อนที่ภาพที่แตกจะปรากฏขึ้น เป็นภาพของห้องนั่งเล่น ที่มันดูรกสุดๆไปเลย โอลิเวียกำลังนั่งคุดคู้ในโซฟา ในมือของเธอกำลังกำสมุดโน้ตแน่น ดูเหมือนสัตว์ตัวน้อยที่กำลังกลัว ตรงข้ามกับเธอ มีชายแก่ที่เคร่งขรึมกำลังสูบบุหรี่จ้องมายังที่โอลิเวีย เริ่มได้ เสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆจากหลังกล้อง โอลิเวียที่จ้องมายังที่กล้องได้หันกลับไปหาที่ชายแก่ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูอยู่กับคุณตาทวดสตีเฟนค่ะ เธอพูดด้วยเสียงที่เบาจนแทบจะไม่ได้ยิน วันนี้คุณตาทวดจะมาเล่าเรื่องให้ฟังเกี่ยวกับความทรงจำเก่าๆสมัยที่อยู่ในกองทัพให้เราฟังค่ะ คุณตาทวดสตีเฟนดูเหมือนว่าตอนนี้เขาอยากจะอยู่ในสนามรบซะมากกว่าอีก แต่เขาก็รออย่างใจเย็นสำหรับคำถาม และมันก็เป็นอย่างที่คิดไว้ โอลิเวียเริ่มอ่านคำถามที่ฉันได้แจก list รายการคำถามที่ควรถามให้แก่นักเรียนไป ชายแก่ตอบคำถามเธออย่างห้วนๆ ประมาณ 1-2 ครั้ง ฉันได้ยินแม่ของโอลิเวียกระซิบ พูดสิ โอลิเวีย จากข้างหลังกล้อง ช่างเป็นเรื่องที่ปกติและน่าเบื่อชะมัดเลย หลังจากนั้นฉันก็เริ่มรู้สึกสนใจมากขึ้น เมื่อโอลิเวียวางสมุดโน้ตและถามชายแก่ว่า คุณชอบไหมที่ได้ไปอยู่ในกองทัพ นั่นมันนอกเหนือสคริปต์ที่ฉันให้ไปนี่ คุณตาทวดพ่นควันบุหรี่ออกมายาวๆ ก่อนจะตอบว่า ไม่ แต่ก็ยังดีที่ได้ออกจากเมืองนั้นสักที คุณได้ไปที่ไหนล่ะคะ บอลคันส์ คุณตาทวดตอบ อือฮึ เธอตอบ ฉันแหละสงสัยจริงๆว่าเธอรู้จักบอลคันส์ไหม หลังจากนั้นความสงสัยของฉันก็คลี่คลาย เมื่อเธอตอบถามว่า บอลคิสนั้นต่างจากที่นี่มากไหมคะ ใช่ คุณตาทวดตอบ กระแอม <coughs> คุณแม่ทำเสียงกระแอมหลังกล้อง บางทีเพราะว่าคุณแม่อยากจะให้คุณทวดเปิดใจตอบมากกว่านี้หน่อย แต่หนูน้อยโอลิเวียดูสนใจเป็นอย่างมาก คุณทวดคะ ความทรงจำที่แย่ที่สุดตอนที่อยู่กองทัพคืออะไร เธอถาม ชายแก่บี้บุหรี่ในมือกับถาดบุหรี่ หลังจากนั้นค่อยๆลุกช้าๆจากเก้าอี้ เขาพึมพำเบาๆว่าเดี๋ยวฉันกลับมา หลังจากนั้นกล้องก็ตัด เมื่อภาพตัดกลับมา ทุกอย่างดูเหมือนเดิมเปียบ ยกเว้นคุณตาทวดสตีเฟน มีเศษกระดาษหลายแผ่นในซองพลาสติก ที่วางอยู่บนโต๊ะวางถ้วยกาแฟใกล้ๆเขา ตอนนั้นฉันยังเป็นเด็ก ตอนที่ถูกเรียกเข้ากองทัพ เขาพูด อายุเท่าๆกับพี่ชายของเธอเลย เขาบอกเธอ โอลิเวียพยักหน้า ฉันไม่ได้เจอการต่อสู้เลย การออกกองทั้งสองครั้งของฉัน คือการไปที่เมืองตะวันออกของยุโรปที่ถูกพังทลายจากสงครามกลางเมือง ทุกอย่างมันเละเทะไปหมด ฉันรู้สึกเหมือนเป็นภารโรงเลย ให้ตายเถอะไอ้บ้า <coughs> คุณแม่กระแอมเบาๆ คุณตาทวดสตีเฟนถอนหายใจและมองไปยังที่กระดาษ หน่วยของฉันถูกมอบหมายให้ไปที่โรงเรียน โรงเรียนที่พังทลายจากความรุนแรงทุกอย่าง หน้าต่างที่แตกเอ่ย ห้องที่ฝ้าถล่มลงมาเอ่ย และด้วยเหตุผลบางอย่าง ส่วนที่ทำให้ฉันเศร้าที่สุดคือ โรงเรียนมันเป็นอย่างนี้มาตั้งหลายปีก่อนที่เราจะมา แต่ว่าไม่มีใครเลยที่คิดจะมาช่วยซ่อมแซม ฉันได้เห็นเด็กๆเดินตามซอย ขอเงินหรือแม่งอะไรก็ได้ที่ทำให้ กล้องถูกหันไปที่พื้น และแม่กำลังกระซิบอะไรสักอย่างอย่างหงุดหงิดกับคุณตาทวดสตีเฟน ฉันไม่ได้ยินหรอกนะว่าเธอพูดอะไร แต่ก็พอจะเดาได้ไม่ยากหรอก เธออยากจะได้ยินเรื่องเวรนี่ไหม ฉันได้ยินเสียงเขาตะคอกกลับมา ดังนั้นเธอควรจะให้ฉันเล่าในแบบที่ฉันต้องการ แม่ โอลิเวียพูดขึ้น หยุดขัดจังหวะได้แล้ว เธอจะได้นำเสนอสิ่งนี้หน้าห้องเรียนไหม คุณแม่ถาม ไม่ แม่พวกเราจะแค่ให้คุณครูดู โอลิเวียตอบ ฉันมั่นใจเลยว่าเขาเคยได้ยินคำว่าแม่งมาก่อน คุณตาทวดสตีเฟนกล่าว หลังจากนั้นกล้องกลับมาตั้งขึ้น และหลังจากปรับภาพโฟกัสให้ชัดอีกครั้ง ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ฉันพูดมากไปนั่นแหละ เขาโอดครวญ เขาหยิบกระดาษในมือมาแล้วยื่นเข้ามาใกล้กับหน้า ในห้องใต้ดิน ฉันเจอจดหมายฉบับนี้ ฉันไม่รู้ว่ามันเขียนว่าอะไร แต่ฉันให้เพื่อนของฉันที่เข้าใจแปลให้ฟัง ฉันจะอ่านมันให้ฟัง และหลังจากนั้นฉันจะบอกว่าฉันเจออะไรในห้องใต้ดิน ฉันรู้สึกเสียวสันหลังวาบ คุณแม่ซูมกล้องไปที่คุณทวดและจดหมายของเขา มือที่เหี่ยวของเขากำลังสั่นในขณะที่ยกจดหมายขึ้นมาอ่าน และนี่คือสิ่งที่เขาอ่าน ถึงคุณท่าน ผมไม่เคยรักประเทศของผมเลย มีการสู้รบมากมายเกิดขึ้นจากความรักชาติ การต่อสู้เพื่อเศษส่วนหนึ่งของอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ แต่ผมไม่สนใจหรอกนะว่าประเทศผมจะมีชื่อว่าอะไรในแผนที่ การต่อสู้เหล่านี้มันไร้สาระ และผมจะอยู่ให้ห่างจากมันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันไม่ใช่การโจมตีเหล่านี้หรือความรุนแรงที่กระจัดกระจายไปทั่ว ที่พรากชีวิตภรรยาและลูกไปจากผม แต่มันคือความเจ็บป่วย แต่โชคดีที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วสำหรับลูกของผม แต่ภรรยาของผม นัดย่า เธอต้องทุกข์ทรมานนานมากกว่านั้น ผมมองดูอย่างทรมาน ที่รู้ว่าผมไม่สามารถช่วยอะไรพวกเขาได้เลย สิ่งเดียวที่ผมทำได้คืออยู่ข้างๆพวกเขาในทุกช่วงเวลาที่เหลือ วันหนึ่งผมตัดสินใจหยุดไปทำงาน แต่ว่าไม่มีใครมาตามผมเลย ผมสงสัยว่าพวกเขารู้หรือไม่ที่ผมหายไป เนื่องจากโรงเรียนอยู่ห่างไปแค่ไร่เดียว ผมสามารถมองเห็นได้จากหน้าต่าง มันง่ายมากเลยที่ผมจะไปทำงานวันละไม่กี่ชั่วโมง แล้วค่อยรีบกลับมาดูแลพวกเขา แต่ว่ามันจะไปมีประโยชน์อะไรล่ะ สิ่งที่ผมทำก็มีแค่ทำความสะอาดพื้น ผมมันไร้ประโยชน์ทั้งกับโลก และทั้งกับครอบครัวของผม ผมพยายามที่จะพานัทย่าไปที่โรงพยาบาล แต่การเดินทางไปนั้นมันนานและหนักหนาเกินไป ในคืนนั้นที่ผมพาเธอกลับมา เธอก็ได้จากผมไป หลังจากที่นัทย่าและลูกของผมได้จากไป ผมก็จำอะไรได้ไม่มากนัก ผมไม่ได้ออกจากกระท่อมของผม แทบจะไม่กิน ไม่นอน หลายครั้งที่ผมคิดจะจบชีวิตตัวเอง ถึงแม้ความคิดมันจะน่าดึงดูดมากแค่ไหน แต่ผมก็รู้สึกเป็นอัมพาตทุกครั้งจากความไม่ได้เรื่องของตัวเอง สิ่งเดียวที่ทำให้ผมยังประคองสติได้คือวิทยุของผม ผมไม่เคยปิดมันเลยสักครั้ง ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ฟังสิ่งที่ดังออกมาจากวิทยุเลย ซึ่งคลื่นที่ชัดที่สุดน่าจะเป็นคลื่นที่พูดภาษาอังกฤษ ผมคิดว่านะ ซึ่งผมพูดไม่เป็นเลยสักนิด แต่ว่าน้ำเสียง เพลง และความจริงที่แสดงให้เห็นว่ายังมีชีวิตที่นอกเหนือจากเมืองที่โหดร้ายนี้ เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงผม ผมไม่รู้เลยว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว ก่อนที่ผมจะเห็นแสงของวันใหม่อีกครั้ง ผมเวียนหัวจากความหิว การหาอาหารจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ และแน่นอนว่าผมต้องพกวิทยุไปด้วย มันอยู่กับผมตั้งแต่ผมเริ่มขังตัวเอง มันไปกับผมทุกที่ มันพูดกับผมทั้งตอนที่ผมนอนและตื่น ผมไม่รู้หรอกว่ามันพูดอะไร แต่ที่ผมรู้คือผมต้องตายแน่ถ้าผมไม่มีมัน เช้าวันถัดมา ผมจึงตัดสินใจกลับไปที่โรงเรียน ที่ที่ผมนั้นเป็นภารโรง ไม่มีใครว่าอะไรผมเลย แบบที่ผมเคยบอกว่านัดย่านั้นป่วยเป็นเวลานาน และคนที่อยู่ที่โรงเรียนก็รู้เช่นกัน ผมซาบซึ้งที่ไม่มีใครว่าผมเลย ในการกลับมาทำงานในช่วงเวลาที่หนักหน่วงที่สุดในชีวิตของผม คุณครูในโรงเรียนไม่ได้พูดอะไรกับผมมาก แต่พวกเรายิ้มให้กันเวลาสวนกันในทางเดิน และการให้เกียรตินั้นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมตัดสินใจกลับมาที่นี้ โรงเรียนมันดูสกปรกขึ้นเยอะเลยหลังจากที่ไม่มีผม ผมเลยไปหยิบไม้กวาดและไม้ถูจากตู้เก็บของเพื่อมาทำความสะอาด ทุกคนดูขอบคุณที่ผมกลับมา และสิ่งที่ดีที่สุดคือไม่มีใครว่าอะไรเกี่ยวกับวิทยุของผมเลย ผมพกวิทยุติดตัวไปด้วยทุกที่ และลดเสียงมันเบาพอที่จะไม่รบกวนเด็กนักเรียน ไม่เคยมีใครว่าผมเลย ผมสงสัยว่าพวกเขาอาจจะชอบมันด้วยซ้ำ โรงเรียนนั้นไม่ได้ใหญ่มาก แต่ต้องการการดูแลรักษาอย่างมาก พื้นมักจะเหนียวและเต็มไปด้วยคราบตลอดเวลา ฉันจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการถูพื้น เด็กๆนั้นมักทำสกปรก นั่นคงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมยังคงมีงานทำอยู่ บางครั้งผมก็ต้องขยับสิ่งของต่างๆ เพื่อทำความสะอาดได้ทุกจุดให้สะอาดและสวยงาม ซึ่งผมรู้สึกภาคภูมิใจ และการซ่อมแซม โรงเรียนนั้นต้องการการซ่อมแซมตรงนู้นทีตรงนี้ที และผมยินดีที่จะช่วย บางวันผมก็ต้องซ่อมโต๊ะเรียนที่พัง และผิวปากตามวิทยุไปด้วยในขณะที่ซ่อม บางครั้งก็ต้องซ่อมแซมสิ่งที่ยากขึ้น เช่น โครงสร้างตึกที่มีปัญหา วันเวลาผ่านไปที่ฉันทำงานอยู่อย่างนี้ ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของฟันเฟืองชิ้นหนึ่งในเครื่องจักรมหึมา โรงเรียนนี้จะอยู่รอดได้อย่างไรหากไม่มีฉัน มันอาจจะใช้เวลา แต่ในที่สุดฉันก็รู้สึกมีเป้าหมายในชีวิตอีกครั้ง มีห้องเก็บอาหารอยู่ข้างหลังโรงเรียน ซึ่งเต็มไปด้วยอาหารดอง แทนการจ่ายเงินเดือน ทางโรงเรียนอนุญาตให้ฉันเอาอาหารไปได้เท่าที่ต้องการ ซึ่งข้อตกลงแบบนี้ก็โอเค ฉันจะเอาเงินไปทำอะไรได้อยู่แล้วล่ะ แต่ก่อนฉันจะคอยเอาอาหารกลับไปที่บ้าน แต่ฉันเริ่มที่จะนอนที่ห้องใต้ดิน และดูเหมือนจะไม่มีใครสังเกต โรงเรียนนี้มันสำคัญกับฉัน และฉันไม่สามารถจะปล่อยให้โรงเรียนนี้ไม่มีคนปกป้องมันไม่ได้ เมื่อฉันถูกโอบล้อมด้วยความทรงจำของภรรยาและลูก ฉันจะเพิ่มเสียงวิทยุเพื่อให้หลุดพ้นจากความคิดเหล่านั้น ซึ่งมันได้ผลเสมอกับฉันทุกครั้ง ยกเว้นเช้าวันนี้ เพราะว่าเช้านี้ ฉันต้องตื่นขึ้นมาในความเงียบ ฉันตรวจสอบวิทยุอย่างละเอียดเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น บอกตรงๆ ฉันไม่รู้ว่าฉันใช้วิทยุมาต่อเนื่องกี่วันแล้ว มันก็แค่หยุดทำงานเพราะถึงอายุขัยของมันแล้วเหรอ ฉันใช้เวลาทั้งวันในการพยายามซ่อมแซมมัน แต่เวลาส่วนใหญ่ของฉันมีแต่ร้องไห้ ฉันไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีวิทยุของฉัน ฉันให้เวลากับตัวเองถึงแค่พระอาทิตย์ตกดินเท่านั้น ถ้าหากฉันยังหาวิธีซ่อมไม่ได้ ฉันจะจบชีวิตตัวเอง ที่ฉันกำลังเขียนจดหมายฉบับนี้ เพราะว่าแสงอาทิตย์กำลังเลือนหาย และฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถหลีกเลี่ยงชะตากรรมนี้ได้ ฉันกำลังคิดว่าจะเดินผ่านโถงทางเดินของโรงเรียนอีกสักครั้ง และลานักเรียนและคุณครูทุกคน ฉันรู้ว่าพวกเขาจะคิดถึงฉัน แต่ฉันไม่สามารถลากตัวเองออกจากห้องใต้ดินนี้ได้ ฉันไม่สามารถไปที่ไหนได้ในขณะที่รู้ว่าวิทยุของฉันมันได้ตายจากฉันไปแล้ว ฉันร้องไห้จนไม่มีน้ำตาแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันหายใจไม่ทัน ฉันอ้วกเอาอาหารที่มีอันน้อยนิดในกระเพาะออกมา และฉันก็รู้สึกเวียนหัวอีกครั้ง เหมือนกับตอนที่นัดย่าเสียชีวิต ฉันคงอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นาน แต่ก่อนที่ฉันจะลาจากโลกนี้ไป ฉันต้องปิดประตูห้องนี้ และเอาเก้าอี้ดันลูกบิดประตูไว้ นี่เป็นห้องเดียวที่อยู่ชั้นใต้ดิน และมีช่องเล็กๆ ที่พอจะให้แสงเล็ดลอดเข้ามาได้ พอที่จะให้ฉันเห็นว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ถ้ามีใครใจดีพอสักคนที่จะตามหาฉัน พวกเขาจะได้ไม่ต้องพบกับภาพที่ไม่น่าดู บางที ถ้าหากพวกเขาเห็นประตูล็อกอยู่ ได้กลิ่นที่เหม็นเน่า พวกเขาก็คงลืมว่าฉันเคยอยู่ แต่ว่าฉันได้วางวิทยุ และจดหมายฉบับนี้ไว้ข้างนอก ได้โปรดท่าน หากคุณกำลังอ่านข้อความนี้อยู่ กระผมมีคำขออย่างหนึ่ง ได้โปรดซ่อมและช่วยวิทยุของผมด้วยเถอะ มันไม่สมควรจะตาย และผมละอายใจที่ไม่สามารถช่วยชีวิตมันได้ ผมพร้อมแล้วที่จะไปเจอกับนัดย่าและลุดมิล่าตัวน้อยในสวรรค์ ผมหวังว่าโรงเรียนนี้จะสามารถหาภารโรงคนใหม่ที่รักและดูแลเช็คเช่นเดียวกับผมได้ เวลาได้มาถึงแล้ว โปรดอย่าได้ลืมวิทยุของผม ลงชื่อสตานิสลาฟ เมื่อคุณแม่ซูมกล้องออกมา ใบหน้าของโอลิเวียเต็มไปด้วยน้ำตา ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันค่ะคุณตาทวดสตีเฟน คุณแม่พูด เสียงพูดจุกอยู่ที่คอ ฉันคิดว่าเราน่าจะพอแล้วนะ เดี๋ยวก่อน โอลิเวียพูดแทรกขึ้น คุณตา คุณพูดว่ามันมีมากกว่านั้นนี่ คุณเจออะไรเหรอคะ แต่ก่อนที่คุณตาทวดสตีเฟนจะได้เอ่ยปาก ภาพก็หายไป ฉันถึงกับอ้าปากค้าง แค่นั้นเลยเหรอ คุณตาทวดเห็นอะไรกันแน่ แต่แล้วฉันก็นึกขึ้นได้ว่ามีซีดีแผ่นที่2อยู่ แต่ว่าแผ่นนี้ไม่ได้เขียนอะไรไว้เลย ฉันหวังว่ามันจะเป็นส่วนที่เหลือของบทสัมภาษณ์นะ หลังจากที่ฉันเปิดแผ่นที่2มันไม่มีภาพ มีเพียงแค่เสียง หลังจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้น เป็นเสียงของโอลิเวีย สวัสดีค่ะ คุณเจอริตี้ ฉันขอโทษเรื่องคุณแม่ของฉันนะคะ เธอปฏิเสธที่จะอัดส่วนที่เหลือที่คุณตาจะพูดค่ะ แต่ว่าฉันขอให้เขาช่วยเล่าเรื่องต่อแบบลับๆ โดยอัดเสียงในมือถือของฉัน ฉันจำได้ว่าคุณเคยพูดตอนต้นปีว่า ประวัติศาสตร์มันถูกเขียนโดยเฉพาะผู้ที่ชนะสงครามเท่านั้น เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ และพยายามไม่สะอื้น แต่ว่าประวัติศาสตร์ของทุกคนนั้นสำคัญ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะน่าเศร้า น่าสมเพช และถึงแม้พวกเขาจะไม่เคยชนะสักอย่างในชีวิตพวกเขาก็ตาม ฉันนอนไม่หลับตั้งแต่คืนที่ฉันทำโปรเจกต์จบ คุณต้องได้ยินสิ่งที่คุณตาฉันจะพูดต่อค่ะ ฉันก็ร้องไห้ด้วยเช่นกัน ความจริงใจในคำพูดของเธอนั้นมันสวยงามมาก แถมฉันยังรู้สึกดีใจที่เธอจำประโยคที่ฉันเคยพูดกับพวกเด็กๆได้ เพราะว่ามันก็เป็นประโยคที่อาจารย์เคยพูดกับฉันด้วยเหมือนกัน ก่อนที่ฉันจะรู้สึกไปมากกว่านี้ เสียงก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้ แม่พูดด้วยเสียงที่หงุดหงิด ถ้าเธออยากได้ยินส่วนที่เหลือของเรื่องราวก็ได้ แต่ว่ามันไม่เหมาะสมสำหรับโปรเจกต์ที่โรงเรียน ให้ฉันเล่าให้จบ คุณตาพูดแทรก ถ้าเธอรู้สึกว่ามันมากเกินไปสำหรับเธอ เธอก็ไปหาอะไรกินในครัวรอซะ แต่เจ้าหนูโอลิเวียอยากที่จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันได้ยินเสียงแม่ของเธอพึมพำและเดินจากไป ตอนนี้โอลิเวียและคุณตาอยู่เพียงลำพัง ฉันจินตนาการว่าเธอคงมองคุณตาด้วยอย่างสายตาที่คาดหวัง แล้วคุณตาเจอวิทยุไหมคะ หรือว่ามันพังไปแล้วพร้อมกับโรงเรียน จดหมายนั่น เขาพูดอย่างช้าๆ มันมีวันที่อยู่ วันที่เหรอคะ เธอตอบอย่างรวดเร็ว วันที่มันเป็น2 สัปดาห์ก่อนที่พวกเราจะไปถึง ไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าโรงเรียนถูกทำลายไปตั้งแต่2 ปีก่อนแล้วเหรอ ใช่ คุณตาทวดสตีเฟนตอบกลับ มันถูกทำลายไปตั้งแต่2 ปีแล้ว หลังจากนั้นก็มีแต่ความเงียบ พร้อมกับความรู้สึกที่ขนลุกที่แขน ภาพต่างๆพลั่งพลูเข้ามาในหัวของฉัน มากมายเกินกว่าที่จะอธิบายได้ แต่คุณตาทวดสตีเฟนกลับสามารถพูดมันออกมาได้อย่างง่ายดาย มันชัดเจนมากว่าเขาใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ในหัวแล้ว ผู้ชายคนนี้ สแตนิสลาฟ ลักลอบเข้าไปในโรงเรียนที่กำลังพัง และทำความสะอาดเลือดและร่าง เหมือนกับทำความสะอาดทั่วๆไป เขายิ้มให้กับร่างที่ไร้วิญญาณในโถงทางเดิน และเชื่อว่าร่างเหล่านั้นยิ้มกลับมาให้เขา เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ชอบวิทยุของเขาด้วยเช่นกัน เขาขยับร่างที่ไร้วิญญาณ เพื่อที่เขาจะได้ทำความสะอาดบริเวณข้างใต้ลงได้ เพดานที่พังทลายมาครึ่งหนึ่ง ดังนั้นเมื่อเวลาฝนตกเขาคงเปียกโชก แต่มันแน่นอนว่าเขาคงไม่รู้สึกอะไรแล้ว ฉันได้ยินเสียงโอลิเวียร้องไห้อย่างต่อเนื่อง ฉันเจอโกดังเก็บอาหารที่เขาพูดถึงด้วย อาหารหมักดองพวกนั้นคงจะรสชาติห่วยแตก แถมของส่วนใหญ่ก็ขึ้นราแล้วด้วย และคุณเจอร่างของเขาไหมคะ เจอสิ ห้อยลงมาจากเพดาน และแกว่งเหมือนกับยังมีชีวิตอยู่ แต่เขายังไม่ได้เน่าหรอกนะ มันยังไม่ได้ผ่านไปหลายปีเลย เขาดูจากไปอย่างสงบไหมคะ เธอถามพร้อมกับเสียงที่ดูสิ้นหวัง ฉันไม่สามารถตอบได้หรอก กลิ่นมันแรงมาก และใบหน้าของเขาเขียว และตาเขาถลนออกมา แบบนี้ ฉันจินตนาการตามที่คุณตาพูด และวิทยุล่ะคะ โอลิเวียกระซิบถาม ฉันได้ยินเสียงคุณตาทวดสตีเฟนลากบุหรี่ยาวๆ ก่อนที่จะพูดว่า นั่นไง ตั้งอยู่ตรงนั้น และมันกำลังเล่นอยู่
เป็นไงบ้างครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต จากตอนแรกที่คุณครูคิดว่าคงจะเจองานที่น่าเบื่อทั่วๆไป แต่แล้วก็เจอเรื่องที่น่าสนใจจากหนูน้อยโอลิเวีย จดหมายที่น่าสะเทือนใจจากภารโรงที่โลกของเขาแตกสลายแล้ว จึงต้องหาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจและอยู่ในจินตนาการของตัวเขาเอง และสุดท้ายคุณตาทวดสตีเฟนก็ทำตามคำขอสุดท้ายนะครับ วิทยุนั้นจึงได้กลับมาอยู่ที่ในบ้านหนูน้อยโอลิเวีย ว่าแต่วิทยุนั้นจะมีเรื่องราวหลอนๆอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับทุกคน ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากคุณคริสตินโอนิล Creepypasta ด้วยนะครับ ถ้าหากฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ